ใครทำเรื่องแย่ๆแบบนี้ครับ ล่าสุดนะครับ นักเตะชื่อดังของพรีเมียร์ลีกคนหนึ่ง ที่สื่อไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้ เป็นดาวยิงจอมถล่มประตูของเวทีพรีเมียร์ลีกล่าสุดครับ มีการโดนจับนะครับในข้อหาข่มขืนหญิงสาวถึง 3 คน แต่ยังไม่เคยโดนลงโทษอะไรเลยละครับ คือว่าง่ายคือผู้หญิงทั้ง 3 คนนี้นะครับ กลัวเหลือเกินกลัวคดีของตัวเองไม่คืบหน้าแล้วครับ และนะครับเหตุการณ์นะครับ คือสื่อเนี่ยรู้ว่าเป็นใครด้วยนะ แต่ตามกฎหมายสื่อก็ไม่สามารถนะครับเปิดเผยว่าคนนั้นเป็นใครได้นะครับ ในตอนแรกนะครับ คนนี้นะครับโดนจับกุมทางลอนดอนเหนือ เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2565 ในข้อหาข่มขืนและถูกควบคุมตัวนะครับ ในเวลาต่อมานะครับมีการแจ้งข้อกล่าวหาครั้งที่ 2 ซึ่งเกี่ยวกับการข่มขืนและเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องในปี 2564 ก่อนที่ผู้หญิงคนที่ 3 จะเดินทางมาแจ้งข้อกล่าวหาในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมาละครับ แล้วเดลี่เมลเนี่ยก็แสบเหมือนกัน ก็บอกใบ้ว่าเนี่ยคือเป็นตัวยิงตัวดังของเวทีพรีเมียร์ลีกเป็นจอมทำประตูระดับชั้นนำกันเลยทีเดียวเชียวละครับฤดูกาลที่ผ่านมานะครับยังคงเล่นในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับสำหรับนักเตะคนนี้ และได้รับการประกันตัวหลายครั้ง โดยครั้งล่าสุดนะครับคือในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง และเหยื่อทั้ง 3 คนทุกข์ใจมากเหลือเกิน เพราะว่าคดีของตัวเองไม่คืบหน้าแล้วครับโอ้โหใครล่ะครับเนี่ยคุณล่ะครับ ลองคาดเดากันหน่อยสิครับว่า ใครทำเรื่องร้ายแรงและเรื่องที่แย่ขนาดนี้ครับ เป็นกองหน้าจอมถล่มประตูด้วยนะเนี่ย และขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ @188 Asia